สวัสดีครับ พบกับผมต้นปาล์มนะครับจากฟาร์มเห็ดกลางกรุงนะครับ ทางช่องด๊อกเตอร์เห็ด Channel นั่นเองนะครับ วันนี้ก็นำเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเห็ดมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราเขียว หลายๆคนคิดว่าก้อนเห็ดที่เป็นราเขียว ใช้ไม่ได้แล้วเราก็ทิ้งไปหลาย ๆ คนก็ท้อใจก็เลยเปลี่ยนจากอาชีพเพาะเห็ดไปเป็นทำอาชีพอื่น จริง ๆ แล้วเรื่องราเขียวก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับผมผมรับประกันนะครับ คนที่เพาะเห็ดนะครับ ต้องเจอราเขียวหมดครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าก้อนที่เป็นราเขียวจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเกิดราเขียวก็คือ มีความชื้นสะสมมากเกินไปในโรงเรือนครับ การเคลียร์หน้าก้อนไม่สะอาดครับ การให้น้ำมากเกินไปนะครับ การให้น้ำต่อเนื่องโดยไม่มีการพักหน้าก้อนเลยงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าก้อนเห็ดที่เป็นราเขียวมันเป็นยังไงบ้างครับ อ่ะมาดูก้อนแรกกันนะครับ ก้อนนี้มันเพิ่งเป็นเองเลยนะครับ อันนี้เป็นน้อยนะครับ ยังแก้ไขได้ครับ อันนี้นะครับ ยังน้อยอยู่ครับ เราก็แก้ไขได้ครับ เนี่ยครับ ก้อนเห็ดราเขียวยังออกดอกได้นะครับผมเนี่ยครับ อันนี้ก็แก้ไขได้ครับโอ้ก้อนเห็ดนี้นะครับ มันเป็นหนักมากเลยครับ ผมเป็นหนักสุดแล้วครับ ผม ตั้งแต่ตูดจะหลดหัวครับผมสามก้อนนี้นะครับ เป็นหนักมากเลยนะครับ ถ้าเราจะนำเก็บมาเลี้ยงอีกนะครับ เราต้องเอาไปรีดหน้าก้อนคลิปก่อนนะครับ ที่เราทำไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าก้อนเห็ดที่เป็นราเขียวนี่นะครับ เราจะแก้ยังไงครับ ซึ่งวิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับ ก็แค่มีหนังยางอย่างเดียวครับผม เราก็ต้องเอาจุกออกก่อนนะครับ แบบนี้ครับผม ต้องรัดให้แน่นเลยครับผม เพื่อไม่ให้อากาศมันออกมานะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เราก็เอาไปตั้งไว้ตรงส่วนไหนของบ้านก็ได้ครับ ที่ไม่ให้โดนแดด แล้วมีลมสบายๆสัก สามสี่ วันครับ ผ่านไปแล้วนะครับสามวันนะครับ ก้อนเห็ดที่เป็นลายเขียว มันเป็นยังไงครับผม เราต้องแกะหนังยางก่อนนะครับ เราแกะหนังยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้คุณผู้ชมครับ ลาเขียวนะครับ ที่เคยติดกับก้อนเห็ด มันเป็นคราบแห้งๆ ติดตรงถุงเต็มไปหมดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีแอลกอฮอล์เจือจางครับผม แล้วก็ช้อน จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาช้อนเนี่ยครับฉีดกับแอลกอฮอล์ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอามาเคลียร์เคลียร์หน้าก้อนตรงนี้เลยนะครับ เราเอาช้อนค่อยๆขูดนะครับ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องลึกมาก ให้มันสะอาดนะครับใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะคราบราเขียวที่ติดกับถุงนะครับ เราต้องแคะทำความสะอาดออกให้หมดครับผม หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าก้อนแล้วครับ หน้าก้อนมันก็จะสะอาดแบบนี้ครับผม ก้อนเห็ดที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ควรนำก้อนเห็ดไปไว้ที่โรงเปิดดอกโรงเดิม เผื่อมันมีราเขียวตกค้างอยู่ที่ก้อนเห็ดอาจจะลามได้ครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องนำก้อนเห็ดเนี้ยไว้ที่โรงแยกคล้ายๆโรงบ้านพักคนชราเนี่ยครับผม เราทำแยกไว้จากโรงอื่นเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ เทคนิคการแก้ไขราเขียวนะครับ ถ้าชอบก็ลองเอาไปทำทำกันดูได้นะครับผม แต่จริงๆแล้วนะครับ ปัญหาราเขียวมันก็สามารถป้องกันได้แล้วนะครับ คือหนึ่งเวลาเราเปิดหน้าก้อนนะครับ พยายามแคะเม็ดข้าวฟ่างตรงหัวออกให้หมดครับผม ข้อที่สองก็คือ อย่าให้ความชื้นกับเห็ดมากเกินไปหรือว่าอย่าลดน้ำเห็ดมากเกินไปครับผม ข้อสามนะครับ ช่วงพักหน้าก้อนนะครับ เราควรที่จะงดน้ำสักประมาณ สามถึงสี่ วันครับผม อันนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แก้ไขปัญหาราเขียวได้นะครับ ก็คือซูเปอร์คิวจากฟาร์มเห็ดกลางกรุงนั่นเองนะครับผม วิธีการใช้ก็คือเอาซูเปอร์คิวเนี่ยหนึ่งช้อนชาผสมน้ำหนึ่งลิตรครับผม เก็บดอกครั้งแรกนะครับผม แล้วก็เก็บดอกครั้งที่สองครับ ได้ผลชัวร์รับรองครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แต่ที่สำคัญนะครับ วิธีการป้องกันราเขียวก็คือโรงเห็ดของเรา เราต้องหมั่นเช็คก้อนเห็ดพลิกก้อนดูนะครับ หมุนดูทุกก้อนเลยนะครับ ว่ามีราเขียวหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดมีราเขียว เราต้องรีบย้ายออกจากโรงนี้ไปทันทีเลยครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่รีบย้ายนะครับ ราเขียวนะครับ มันจะลามไปทั้งโรงเลยครับ เป็นไงบ้างครับกับเทคนิคการแก้ราเขียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมเอาวิธีนี้ไปใช้กันนะครับ ยังไงครับก็ต้องฝากทุกท่านกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม